สวัสดีครับ วันนี้ เอ็นเจ เซอร์วิส จะมานำเสนอ การเช็ค กระบอกตัวดันโซ่นี้ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการ ประกอบนะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีการก็คือเอาน้ำมันนะมาหยอดใส่ในรูนี้ ดูว่าเอาเบนซินนี้ก็ได้ครับว่ามันหายไวไหม หากมันยุบไว หากมันเนี่ยยังอยู่อย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับแต่หากว่าตัวไหนที่ลูกปืนไม่ดีเยอะ มันจะไม่กักน้ำมันเบนซินนะครับ มันจะร่วงไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะครับ แล้วก็ลองระบบดันโซ่ดูว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ เอาเลยนะครับ หน้างานสดๆนี่แหละครับ ก็มีการทำเครื่องพอดีเลย เป็นการทำงานที่แบบ ไม่มีการเขียนสคริปต์ล่วงหน้า <laughs> เจอหน้างานก็ลุยเลยนะครับ ดูแล้วมันอาจจะขลุกขลักบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เป็น ช่องใหญ่โตอะไรครับ ก็คือสำหรับ เทคนิคบ้านๆเงี้ยสำหรับคนที่อยากจะทำบางทีเครื่องมือยังหาไม่เจอเลยนะครับ นี่เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้เตรียมล่วงหน้ายอมรับนะครับ ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย อย่างนี้ละแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมัน เห็นนะครับ หยอดเลย เราจะไม่รอละเราจะลอง ดูว่า ใช้ได้ไหมไม่ได้ก็จะได้จะเปลี่ยนเลย เริ่มแข็งแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วเนี่ย แข็งแล้วเห็นไหมครับ ไม่ลงละ หากจะไล่ลมก็คลายตัวนี้แล้วก็กดปั๊มๆหน่อยให้มัน อากาศออกตรงนี้นะครับ น็อตเบอร์ 10นี้ แต่นี่ผมไม่ไล่ละ แข็งละ ใช้ได้จริง ๆ นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็ประกอบใส่โอลิงสองตัว แล้วก็อัดกาว ที่เหลือก็ จบนะครับ เอามาฝากกันในนี้แค่นี้นะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ